เชรู้ทุกคนอยากให้เชออกมาพูดเรื่องนี้นะ อ่ะ เชมาพูดให้ ต้องทำความเข้าใจก่อนทุกคน ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อน การตลาดมันมีอยู่แค่ง่ายๆประมาณสี่ถึงห้าขั้นตอนเอง อย่างแรกคือเรามี product ใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือสร้างการมองเห็น ให้ลูกค้าเห็นมากที่สุด อย่างที่สามคือสินค้าของเรามันต้องดีจริง เมื่อลูกค้าซื้อไปปุ๊บ ลูกค้าใช้เสร็จปุ๊บ ถ้าสินค้าดีจริง ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำปุ๊บ สุดท้ายเราจะสร้างการมองเห็นให้ลูกค้าจำได้ และลูกค้าจะกลับซื้อ ลูกค้าจะจะใช้ และลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำ มันคือมันมีแค่นี้เองนะ มันมีแค่นี้เองนะ อ่ะ วนกลับมาว่าถามว่าเข้าใจผิดยังไง เชื่อว่าเขาเข้าใจผิดตรงที่ว่า อย่างที่เชเคยบอกว่า เอ่อ influ หรือเน็ตไอดอลหรือการยิง ad อะไรทุกอย่างไม่สามารถแบกรับ เขาเรียกอะไร ยอดขายได้ แนะนำว่าทั้งหมดที่ที่บอกการโฆษณาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยิง ad จะเป็น influ จะจ้างใคร หรือแม้กระทั่งจ้างน้องเจนนี่ ทั้งหมดคือสร้างการมองเห็น แต่มันโชคดีตรงที่ว่าน้องเจนเนี่ยเอ่อเขาสร้างการมองเห็นไม่พอ เขาติดตะกร้าให้ด้วย มีการมองเห็นด้วย มีตะกร้าด้วย ขายออกไปด้วย เชถึงเขาต้องเข้าใจว่าทุกคนพอสร้างการมองเห็นปุ๊บเราต้องทำต่อ ทุกคนฟังจากเสียงเช ตั้งแต่เชจ้างน้องเจนนี่ไป เสียงเชไม่กลับมาเลย เชไลฟ์ทุกวัน เชทำคลิปเยอะมากทุกวันวันละสองคลิปสองช่อง รวมทั้งหมดหกคลิป เชทำหนักมาก เชถึงบอกเลยว่ามันไม่ได้เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ว่าจ้างน้องเจนนี่ไลฟ์เสร็จปุ๊บแล้วมานั่งขายมันจะขายได้เลยมันไม่ใช่ มันต้องสร้างการมองเห็นก่อนก่อนที่เชมาจ้างน้องเจนนี่เชก็ทำอะไรมาเยอะมาก ทำมาเยอะมาก มันก็ไม่ดัง แต่วันนี้มันเกิดการมองเห็น มันรวมถึงสินค้าด้วย สินค้ามันเกลือตลาดไหม ความน่าเชื่อถือเรามีมากน้อยขนาดไหน เอ่อ สินค้าทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปทุกคน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใจเย็นๆ เชฝากถึงผู้ประกอบการใหม่ทุกคนหรือเก่าทุกคนและไม่เข้าใจการตลาดอย่างเงี้ย ค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ออินได้ ออินได้ แต่ต้องรอเวลา ทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าจ่ายไปปุ๊บแล้วมันได้กลับมาเลยในวินาทีนั้น มันไม่มี ค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆเติบ ค่อยๆโต ทุกวันนี้เชไลฟ์เองวันละหมื่นบาท วันละสามหมื่นบาท ก็ค่อยๆ ก็ดีใจเหมือนกัน ค่อยๆเติบโต เติบโต ไลฟ์วันทุกวันวันละหมื่นบาท สามสิบวันก็สามแสนแล้ว เราค่อยๆเติบโตไปอย่างนั้นดีกว่านะ สักวันหนึ่ง แล้วเชจะบอกเลยว่า เมื่อทุกคนตั้งใจ เมื่อทุกคนทำอย่างจริงใจ ลูกค้าจะเห็น ทุกอย่างจะเห็น และทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาเอง เชื่อเชื่ออย่างนั้นนะครับ ฝากถึงผู้ประกอบการทุกคนเข้าใจถึงกลไกการตลาดแบบนี้ ออนไลน์นะ เข้าใจถึงกลไกการตลาดนี้ก่อน แล้วค่อยๆทำไป ค่อยๆเติบโตไป เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเจนนี่ด้วยนะครับ สู้ต่อไปทุกคน เจก็สู้เหมือนกัน